คุณยายเจ้าขา น้ำหวานง่วงง่วง น้ำหวานไปนอนซะก่อน ง่วงเอากระดอกกระเดี้ย นอนหม่องนี้ล่ะเจ้าค่ะ เพราะว่าคุณยายหดน้ำผักใหม่ๆ มันเย็นเย็นเด้หม่องเนี่ย ไอ้ทองหยอด ไอ้ทองหยอด น้ำหวานนอนตื่นแล้ว น้ำหวานมีแฮง มีแฮง ไอ้ทองหยอดมาเล่นกับน้ำหวานแหน่ น้ำหวานคันแข้วแหม ไอ้ทองหยอด มันคันยิบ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  อยากกัดอันนู้น อยากกัดอันนี้พะนะ ตอนเป็นเด็กน้อยนั่นน่ะ ไอ้ทองหยอดเคยคันแข้วบ่ ไอ้ทองหยอดเฮ็ดแบบใด แนะนำน้ำหวานแหน่ แนะนำน้ำหวานแหน่เร็ว ไอ้ทองหยอดเคยคันแข้วบ่เนี่ย น้ำหวานอยู่บ่ถูกเลย น้ำหวานน่ะ คันแข้วยิบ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  มันคันคันเด้ไอ้ทองหยอด สมัยไอ้ทองหยอดเป็นเด็กน้อยน่ะ ไอ้ทองหยอดเฮ็ดจั่งใด แนะนำน้ำหวานแหน่
พี่ก็เคยคันฟันนะ ตากับยายก็ซื้อขนมมาให้พี่แทะ ขนมเป็นก้อนๆ เป็นเส้นๆ พี่ก็แทะมันก็หายคันฟัน หายเจ็บฟันนะ แล้วอร่อยด้วย บางครั้งอ่ะ ขนมน่ะเหมือนขาไก่เลย เท่าที่พี่จำได้นะ บางอันก็เป็นเส้นๆ แทะ แทะไปแทะมา ก็กินได้ด้วย เหมือนเป็นขนมอ่ะ ตากับยายซื้อมาให้ น้ำหวานก็ไปบอกตากับยายซื้อมาให้สิ
ตอนนี้น่ะ พี่ทองหยอดมันคันหลายเนี่ย แทะกระถางบัวนี่ละ กระถางอ่างปลานี่แหละ แทะกระถางอ่างปลานี่แหละ
น้ำหวาน เดี๋ยวฟันก็หักหรอก บอกไม่ฟัง ฟันหักจะว่าไง
แต่มันคันแข้วเนาะ คันแข้วคันฟันก็แล้ว อัน แทะนิ้วโป้ แทะนิ้วโป้ตีนไอ้ทองหยอดได้บ่ ฮะ ไอ้ทองหยอด น้ำหวานแทะนิ้วโป้ตีนไอ้ทองหยอดได้บ่ โอ้ย คันแข้วเด้ คันแข้วเด้ โอ้ย แทะหม่องนี่ล่ะ จิได้หายคันแข้ว คัน คันเฮ็ดจั่งใดจิคันน่ะ คุณยายเจ้าขา คุณตาเจ้าขา น้ำหวานคันแข้วหลายเจ้าค่ะ น้ำหวานคัน คันแข้ว คุณตาเจ้าขา คุณตาออกไปข้างนอกนั่นน่ะ คุณตาน่ะ ซื้อขนมมาให้น้ำหวานแทะแหน่ น้ำหวานคันแข้ว ไอ้ทองหยอดก็บ่ให้น้ำหวานแทะนิ้วโป้ตีนแหม คันน้ำหวานแทะนิ้วโป้ตีนไอ้ทองหยอด ไอ้ทองหยอดก็เฮ็ดตาเขียวใส่น้ำหวานพะนะ
น้ำหวานก็หาพูดไป แทะอะไรไม่แทะ มาแทะนิ้วโป้ตีนพี่ทองหยอด พี่ทองหยอดไม่ให้แทะนะ อย่ามายุ่งกับพี่ทองหยอดนะ พี่ทองหยอดร้อนนะเนี่ย พี่ทองหยอดร้อน รู้ไหม ร้อนมากเลยวันนี้อากาศร้อนน่ะ
ถ้าไอ้ทองหยอดบ่ให้น้ำหวานแทะ น้ำหวานก็แทะอันนี้ก็ได้นี่ มันแผ่นอีหยังบ่รู้นี่ แผ่นพลาสติกอีหยังบ่รู้ โอ้ย มีแฮงเด้ มีแฮง มีแฮง ไอ้ทองหยอด น้ำหวานคือมีแฮงแท้นี่น่ะ แทะอันเนี่ย โอ้ย มีแฮงหลาย มีแฮงหลาย คันแข้วเด้ คันแข้วเด้ กัด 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 ให้มันจะได้หายคันแข้ว คันแข้วเอากระดอกกระเดือ คันแข้วมา ให้น้ำหวานกัดแน่น่ะ ให้น้ำหวานกัดแน่น่ะ กัดหม่องใดก็ได้ โอ้ย มาคันแข้ว คันแข้วหลาย โอ้ย กัดปลอกคอไอ้ทองหยอดนี่ได้บ่ กัดกระเบื้องก็บ่หายคันแข้ว กัดขนไอ้ทองหยอดได้บ่ นี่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  กัดนิ้วโป้ตีนไอ้ทองหยอดนี่ ไอ้ทองหยอด กัดนิ้วโป้ตีน
น้ำหวานก็อดทนหน่อยสิ เดี๋ยวตาก็ซื้อขนมมาให้แทะ อุ้ย น้ำหวานนี่